โอเคครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Kawasaki นะครับ W แปดร้อย นะครับ เป็นการผ่าโมชุดปลายท่อเดิมนะครับ ให้เป็นท่อสูตรนะครับ จัดเสียงท้วมๆแน่นๆนะครับอ่าเป็นสูตรของทางร้านทองดีถ้อยเสียหรือทองดีบิ๊กไบค์นะฮะเรามาฟังเสียงใกล้ๆกันนะครับผม นี่คือรอบเดินเบานะครับ เสียงก็จะนิ่มๆนะครับ สไตล์ผู้ดีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรอบสูงให้ฟังกัน จะสังเกตได้นะครับ ไม่มีลั่นไม่มีแผดนะครับสมท้วมแน่นๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับต้องการที่จะผ่าโมชุดปลายท่อเดิมนะครับ ให้เป็นท่อสูตรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตามที่อยู่เพจของทางร้านทองดีบิ๊กไบค์ได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามมาโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ของช่างวัดนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่คือร่องรอยในการผ่าโมนะฮะ คลิปๆนะครับไม่มีปัญหานะครับผมโอเคครับ